ได้เวลากินแล้วจ้ะ มา เมนูแรกของเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
อันนี้เป็นลาบปลากระพงทอดนะคะ
ใช่แล้ว อืม อร่อยไหม
ถ้าเป็นเมื่อวานคงรวยแล้วแหละ เพราะว่า
มีลาบเหรอ
ได้ลาบ
มีลาบ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
อันเนี้ยของเราอ่ะมีทั้งลาบเลยนะลาบ
เข้มข้น
เสร็จเราก็จะเสิร์ฟพร้อมคู่กับซีฟู้ดด้วย
เข้มข้นแล้วก็หอมข้าวคั่วมาก แล้วก็รสจัดมาก
อืม
เมนูนี้ถ้าเกิดคนไม่อยากกินข้าวสั่งข้าวเหนียวมาได้ปะ
ได้ ขอเปลี่ยน
ใช่ขอเปลี่ยนเป็นข้าวเหนียวได้เลยใช่
ขนมจีนมีนะขนมจีนมี
เนี่ยเข้าเลย
ค่ะ
ถัดไปนี่เลยดีกว่า พริกแกง
อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงเลยค่ะพริกแกงนี้เครื่องแกงนี้แบบ ตำแบบชาวบ้านเลยนะ
เอาเหรอ
อืมชาวบ้านตำ
เฮ้ยพริกแกงหอมมากเลยอ่ะ
ใช่ ชาวบ้านที่ไม่ใช่บ้านเราอ่ะ
บ้านคนอื่น
<laughs> บ้านคนอื่น
บ้านเรามาจำเลย
เป็นไง
กินกับข้าวคืออร่อยเลย
อร่อยไหมล่ะ
เนี่ยต้องกินกับข้าวเพราะว่ารสชาติเข้มข้นแล้วก็อร่อยมาก
อืมลองจากเดี๋ยวก่อนต้องลองแบบยำอันนี้จะเป็นยำพริกเผาใส่มะม่วงด้วยใช่
มะม่วงด้วยเหรอ
มะม่วงไม่พอนะดูดิมะม่วงหิมพานต์ด้วย อันนี้ต้องลองต้องลอง อือหือ
อันนี้คือแบบ หอมเลยอ่ะหอมพริกเผาเลยอ่ะ
ของเรารสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยนะเนี่ย
อร่อยอีกแล้ว
อร่อยทุกอย่างค่ะไม่ได้โม้ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยจริงไม่จริงเธอต้องกินตามฉันค่ะ
นี่เลยเราต้องตบท้ายด้วย เป็นปลากระพงทอดสามรสจ้ะเราใช้พริกสดนะคะจะเป็นพริกขี้หนูสด
สามรส สีสันคือแบบ สามรสนี่คือรส เล่นอีกแล้ว
จะแย่จะแย่จะรสเว้นอีกแล้ว
ไม่เอาก็ได้ <laughs> เอารสอื่นก็ได้
รสเว้นได้นะ เป็นไงเป็นไง
อันนี้คนชอบแบบเปรี้ยวหวาน กินอันนี้อร่อย อันนี้แบบจัดจ้าน หวานจัดจ้านเลย อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย อร่อยทุกอัน แล้วก็กระเทียมพริกแห้งด้วย
กระเทียมพริกแห้งก็อร่อยนะคะ
ย้ำอีกที ราคาเท่าไหร่นะ
150 บาท
150
150จัดเซ็ตทั้งถาดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆดูดู
นี่ดูให้ดูมือ ไม่ใช่เล็ก นี่ ครึ่งกิโลแน่นอน
จะบอกว่า เราไปรับปลามาจาก สะพานปลาที่เจริญกรุงเลย
เขา โยนมา แล้วเราวิ่งไปรับอ๋อไม่
อ๋อไม่ต้องรับไม่ต้องรับแบบนั้น <laughs> ไปซื้อที่สะพานปลานะคะเจริญกรุง58จะเป็นสะพานปลาที่ใหญ่ในย่านเจริญกรุงนะคะเราไปรับมาจากนู่นเลย
นี่คือเราไปเอาถึงแหล่งวัตถุดิบเลย มันเล่นราคาถูก
ใช่ใช่
เราก็เลยมาเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าได้กินในราคาที่น่ารักน่ารักถูกๆแบบนี้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
จนกว่าของจะหมดเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นปลากระพง แบบนี้ โอเคค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าเห็นคลิปนี้อยากมากินปลากระพงแบบนุช นี่แบบที่ปุ้มพูดอร่อยอร่อยแค่ไหน ต้องมากินนะคะ ที่ครัวบ้านพกรินคนติดวัดคลองใหม่สามพรานนครปฐมนะคะ เช็คอินร้านลับสามพรานตามรอยพาณิชย์ค่ะ
ได้เลย
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ